ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ บัดนี้กสิมาตามต่อปู่บุญชูนะครับเนาะ ปู่บุญชูนะครับเนาะเพิ่นให้ เก้าหนึ่ง เลขสามตัวเพิ่นให้มา หนึ่งเจ็ดสาม แต่ว่า สองตัวเพิ่นให้เก้าหนึ่งครับ เอฟ ซี ก็ไปเข้าบนของเพิ่นเก้าหนึ่งเต็มๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ นี่ก็คืออยู่ที่มาอยู่กับปู่บุญชูครับ เอฟ ซี ครับ แตกเก้าหนึ่ง บ่ถือแตะเสาหัวในบ้านนี้ครับ ถือหลายครับถือหลายนะครับเนาะแล้วมีพลาดไปอีกอันหนึ่งคือ งูเข้าบ้านเพิ่นครับ เอฟ ซี งูจงอางไงเข้าบ้านเลขที่ห้าแปด นะครับเนาะหมู่บ้านนี่ เพิ่นบ่ได้บอกครับเพิ่นเพิ่งมาบอกมื้อเช้านี่ว่างูเข้าบ้าน อ่าเพิ่นบ่ได้กระจายให้ฮู้ทุกคนนะครับเนาะ ว่า อ่า งูเข้ามาบ้านเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นห้าแปดเพิ่นถูก ได้อีกครับหมายว่า ได้ทั้งขึ้นทั้งลงเล่นม่วนแล้วก็มาได้ ต่ออีกนะครับเนาะเป็นงูเข้าบ้าน ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้หลายใบครับมีเท่าไหร่เพิ่นเหมาเบิดครับ เอฟ ซี เพราะว่างูจงอางใหญ่เข้าบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ หลักฐานพ่อไสวกะ สิให้เบิ่งนะครับเด้อว่า งูจงอางตัวนั้นตัวใหญ่ขนาดใดนะครับเนาะแต่ว่าสิให้เบิ่งส่วนเดียวครับ เอฟ ซี เพราะว่า ไทบ้าน จัดการเป็นที่เรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับเอา ตามไปครับ เอฟ ซี สิเอางูจงอางให้เบิ่งแบบสดๆร้อนๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปไปหาปู่บุญชูครับ เอฟ ซี ครับว่าเพิ่นบอกต่องวดบ่คือเพิ่นสิให้ต่องวดแล้วยัง นะครับเนาะไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ อีหล่าข้างเหลืองไทบ้านเอิ้นเอาเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเพราะว่างูตัวนี้เป็นงูตัวแม่ว่าซั่นครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เอาโชคมา ได้แล้วครับของสดๆร้อนๆครับ เอฟ ซี บัดนี้ก็ปู่ก็ได้โอกาสแล้วเนาะครับ เอฟ ซี พ่อไสวก็เข้ามาหาปู่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ปู่ก็อ่าสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่าเป็นจังไดเลขเก้าหนึ่งนี่ปู่มาใส่คือคักคือเนี่ยแค่ฟันตัวเดียวโคโลเลขเก้าหนึ่งนี่ การมาตรการปู่
อ่าเจริญเจริญ
สาธุสาธุ ปู่อัน ตัวที่ที่ไปที่มาเก้าหนึ่งนี่คือคักแท้ปู่มั่นใจคักปานนั้นบอกเปรี้ก็บอกแต่เก้าหนึ่งปู่ได้มาจากทางไหนปู่
มันก็ไปเอา ของหมอนี่แหละไป
ครับ
เอากับพระ พุ่มพระ
โอ้ครับอืมของ
หมอ
ของ เอา เอฟ ซี ฝนผัดตกมาพอดีนะครับ เอฟ ซี ครับ
นครน
เออ
นครดีแก้ว
เอาอยู่ไหนกับปู
ค้อนผูก ซื้อผูกข้อตาย
โอ้
เอาค้อนมัน
โอ
มาเฮ็ด
้ ที่ผูกข้อตาย อยู่ผูกอยู่ไสปู
บ้านหนองบัวคำแสน
โอ้ปลูกอยู่ได้พุ่นเพิ่นเลยเอาศาลามาไว้นี่บ่ปูเอาบ้านรื้อบ้านมา
บ่เอาตัดเอาไม้ตั้งแต่ค้อนมัน
โอ้ตัดเอามาตะก้อนมาซื่อๆอืม ของปูได้มานี่นะครับ
อืมครับ มันกลับไปเอาทั้ง ภูมิพระผู้คนมรณภาพที่วัดสร้าง
ครับ ครับผม
มันเลย
ได้ได้ตัวเดียวกัน
ได้ตัวเดียวกัน
อืมครับ บาดนี้ผู้เพิ่นผูกคอตายนี่เพิ่นอายุหลายปานใดปู่
สามสิบสองปี
สามสิบสองปี ยังบ่ทันได้นั่นนะครับมากำลัง
อืม
หนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ อืมอายุสามสิบสองปีเพิ่นเพิ่นผูกโดนแล้วบ่ปู่
ฮะ
เพิ่นผูกโดนแล้วบ่
โอ้ผูกที่ไก่
ผูกปีกไก่นี่อ่าบัดนี้ อ่าตั้งแต่ปู่ขอนำเพิ่นนี่ได้จักงวดแล้วปู่
งวดแรก
งวดแรก เก้าหนึ่งเนี่ย ป้าดโธ่งวดแรกแสดงว่าเพิ่นสิขอได้จักงวดปู่
ได้ประมาณห้า
ฮะ
ห้างวด
ประมาณห้างวดโอ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเพิ่นสิขอได้ประมาณห้างวดเอฟซีครับเฮาก็สิได้มาตามอ่าทางอ่าปู่อีกเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนี่ ไทบ้านนี่ถือเบิดบ่ปู่
ถือเบิด
ถือเบิด
มันนั่งถือบ่หลายดอกบ้านนี่มันบ่คือบ้าน
โอ
หนองบัวคำแสนนั่นเขาถือเป็นแสน
้ ครับ ครับครับอืม
สองแสน
เออเออ
งวดก้อนแห่งถือหลายครับ
ครับ
ทั้งกรุงเทพ
โอ้ครับผม อืมเพิ่น โชคเพิ่นมีเนาะปู่เนาะเพิ่นได้อยู่กับดวง มานี่ปู่โตเก้าหนึ่งนี่ ปู่ได้มาจากสองหม่องปู่ก็เลยมั่นใจ
แม่น
ก็เลยบอกญาติโยม ให้เพิ่นได้ อืมว่าเพิ่นก็ได้อยู่ให้บ่ได้หลายเนาะครับเนาะมันตามมันนอก มันบ่มีผู้ผู้ใดเอาลอตเตอรี่มาขายให้
อืม
เออก็เลยได้ผู้ละใบสองใบหมู่ปู่
แม่น
อืมครับผมอันนี้คือที่ไปที่มาของตัวเลข อ่าเก้าหนึ่งปูฟันธงตั้งแต่มือแรกนะครับเนาะที่แรกปูว่าที่ปูให้ปล่อยผมว่าสองหนึ่งนี่มันมาเปลี่ยนมันบ่ปู
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนอยู่ในโทรศัพท์
โอ้ ครับ อืมมันเปลี่ยน ผมพอมือสุดท้ายก็เลยมาบอกว่าเก้าหนึ่งเลย
อืม
อืมก็เลยเข้าคักๆเลยว่าถอดของปูนี่
อืม
บัดนี้ หลังจากหันมาบัดนี้ ปูฝันดีบ่ครับ
ฝันดีอยู่
เออ อยากอยากฟังความฝันของปูจักหน่อยครับว่าสิได้แนวทางได้ฝากกับ เอฟ ซี นะครับ
ว่า มันขึ้นกับฝันอยู่
อืม
กับฝันดีอยู่
ครับ เพิ่นมาบอกต่องวดเลยบ่ปู่คืออันอันคุณนครนี่เฮาต้องไปเฮ็ดเอาบ่ปู่คือว่าต้องรอให้เพิ่นมาบอก
ไปเฮ็ดเอา
ไปเฮ็ดเอาโอ้ครับอ่ะเมื่อคืนนี่ปู่ฝันจังไดขอความฝันปู่จักหน้อยหน่อยครับพอได้เป็นแนวทางให้กับทางเอฟ
ฝันว่าได้
ซี
ได้หยังบุได้ของอยู่
อืม มีคนเอาของมาให้บ่ปู่คือจังได
แมน
ครับ เป็นเป็นหยังปู่เป็นอันใด
เป็นประเภทความเงินนะ
อ๋อครับผม เพิ่นเอามาให้จักบาทปู่
โอ้ไม่ได้นับนะ
เออ
เห็นแต่เขาเดให้
เออ เป็นแบงก์บ่ปู่คือเป็นใบเออเป็น
เป็น เหรียญก็มีเป็นใบลอยเป็นใบเศร้านี่ละ
เออครับผม เป็นเงินเก่าหรือเงินใหม่ปู่
เงินใหม่นี่ละเงินปัจจุบันคือมือ
เงินใหม่ครับเอฟ ซี เป็นเงินใหม่เนาะครับเนาะเออปู่ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ปู่แต่ว่าทั้งเป็นเหรียญทั้งเป็นแบงก์ทั้งเป็นหยังเออบ่แม่นคล้ายๆผ้าป่าบ่ปู่
เออกับทำนองเป็นผ้าป่านี่
โอ้เป็นผ้าป่าของแห่เข้ามาเนาะครับเนาะเพิ่นเอามาให้ถวายให้กับปู่อืมโอ้บัดนี้สิคันเป็นเลขนี่ปู่มักตัวใดครับ
พวกเขาสามสองนี่ไว้
สามสอง
อายุของหมอนครนี่ดีแล้วนี่
โอ้ โอ้อายุเพิ่นน่ะ
อืม
อายุของหมอนครสามสิบสองปีอ่าปู่ก็เลยว่า เอาตัวเสี่ยงวันนี้เอาปู่เดินวันนี้ปู่สิเฮ็ดเอาเมื่อไหร่ครับครับ
จะเป็นวันพุธ
วันพุธ
จะทำได้แต่วันพุธวันเดียว
เอ่อ ประประมาณวันพุธนี้ได้ทุกพุธบ่ปู่
ได้ทุกพุธ
อืมได้ทุกพุธ
แต่ว่าเหตุแต่วันพุธ
ครับ
วันพุธมันเป็นวันอบายมุข
อ๋อ
มันเป็นวันเสี่ยงโชคลาภ
ครับ อืม
กับของบ่มีหักนี่นะ
ครับครับแม่นครับอืมอันนี้ปู่ก็ให้แนวทางไว้ซื่อเด้อปู่เอิ้นครับเด้อ เอฟ ซี ปู่บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่ว่าปู่ให้แนวทางไว้ซื่อเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมครับ
อืม
อ่าปู่เพิ่นก็ว่าคันอ่าเอาปู่วันนี้วันพุธนี่มื้อนี้ก็วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธโอ้ยคือสิใกล้เด้อพุธเอาพุธใกล้ๆเดี๋ยวมาพุธพุธใดปู่
พุธได้ก็ได้เอายับบาทเขามันสิเกียบาทบาท
พุธได้ก็ได้แม่นบ่ อืม อืม
ยับบาทเขามามันสิเกีย
อืมพุธใดก็ได้ เดี๋ยวสิได้มาตามอ่าเลขจากค้อนคนผูกคอตายครับ เอฟ ซี อ่าเพราะว่างวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งเข้าเต็มๆอ่าปู่ไปบิณฑบาตปู่ก็บอกเบิดเนาะครับเนาะอ่าผู้โชคมีผู้โชคใหญ่ก็ได้ใหญ่ผู้โชคน้อยก็ได้น้อยแต่ว่าอันงูจงอางนี่เนี่ยปู่บัดนี้ผมขอถามเนี่ยเฮาเฮาเพิ่งมาฮู้ข่าวมื้อมื้อมื้อนี้เนาะ
เอามาเมื่อคืนนี่
มาเมื่อคืนนี่
เขาฝากเขาขี่รถก็มาให้นอนแล้ว
โอ้
น้ำผู้ใดเข้ามาเปิดประตูออกมาเขาเอาหัวงูมาถวายปู่ปู่มัก
อืมเออ
มักเอาไปรักษาคน
โอ้เอาความหมายคือเอาไปรักษาคน
อืม
ครับ
รักษาได้คือ
ครับ
มีแต่เป็นโรคมะเร็งเท่านั้นแต่ว่าจะถึงขั้น
ครับ เออ
ที่เอาเขาเมม
เออครับอืม
ปีหนึ่ง
อืมขั้น
ปีกว่า
เอ่อขั้นหูว่าเจ็ดเดือนแปดเดือนปีหนึ่งปีกว่านี่รักษาได้
แมน
แต่ว่าถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็รักษาได้
รักษาบ่ได้มีแต่
โอ้ที่รักษาบ่ได้บ่ปู่
ขั้นสุดท้าย
<laughs> จักแล้วว่ามันแต่งกระตาหาบไอ้ใส่ทานให้หาบไปขายรถนะ <laughs> มาหอดปุ๊บเอาทานได้หาบกระตาเอาไปค่าค่าทานเด้อ
เคยไปรักษาคนอยู่ลูกสาวหมอนี่ล่ะ
ครับโอ้ ครับผมอืม
อยู่เพชรบูรณ์
อืม
มันหาย
เออครับอืม
ลูกหมอก็เลยว่าให้ปู่ให้หามาไว้แต่รักษาญาติโยม
อืม ครับอืม
หายมาแล้วปู่ก็จะได้บุญได้กุศลเขาเว้า
เออแม่นครับแม่นครับแม่น
ลูกหมอนี่ล่ะลูกหมอแพทย์โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับครับครับผมครับบัดนี้งูนี่เข้าบ้านเพิ่นติปู่
งูนี่เข้าบ้านเพิ่น
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่ปู่
ห้าแปด
โอ้โธ่ เอฟ ซี ครับ เขาห้าแปดเพิ่นบ่รวยไปยังบ่ปู่
ถือสองหมื่นนะท่าน
ป๊าดโธ่ครับ เอฟ ซี ครับ โอ้คือมาฮู้บัดมื้ออันเลขออกแล้วเนาะบัดตอนเลขออกคือบ่ฮู้เนาะคนคือบ่บอกให้เนาะเนาะเนาะ
อืม แต่ว่าหางผาป่ากับเขาหาแปด
เออโอ้หางว่าฟ้าห้าแปดบ่ปู่มื้อนั้นมาพ่อไสวประกาศประกาศอันแรกนี่แม่นเท่าใดเนาะคือว่าเจ็ดเก้าเท่าใดเนาะประกาศเที่ยแรกอืมของป้าป้ายนี่นะจำจำบ่ได้เท่าใดเท่าใดครับเจ็ดเก้าลงท้ายสองตัวล่างท้ายจะมันอีหยังเพิ่นประกาศให้ฟังอยู่มานั่งฟังอยู่ปู่เพิ่นก็ติดธุระก็เลยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นอันย่ำวันที่สิบห้าวันที่สิบหกค่อยมาได้ปู่ค่อยออกคลิปก็ตอนเที่ยงพุ่นน่ะค่อยได้ออก
อืม
คลิปปู่ค่อยหลุดไปจนอันตั้งแต่งวดไหนมาก็ปู่
ถ้ามาตั้งแต่สามศูนย์กับศูนย์แปด
อืม
ก็มาเก้าเจ็ด
อืม
ก็มาศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้าก็มาหนึ่งแปดเนาะ
เออหนึ่งแปดมากกับเก้าหนึ่งอีก
หนึ่งแปดมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออหางวดอ่ะตัวนี้
อ่า
งวดงวดต่อไปคืองวดที่หกเนาะปู่งวดที่หกแต่ว่าเพิ่งขอกับคุณนครนี่ขอได้แค่งวดเดียว
งวดเดียว
เหลืออีกสี่บ่ปู่
เหลือสี่
อ้าว เอฟ ซี ครับบัดนี้สิได้ตามต่อเหลือสี่งวดเนาะครับเนาะค้อนอันไม้ที่คนผูกคอตายใส่ครับมันตัดเอามาเอาไว้อยู่วัดเนาะครับเนาะเพราะว่าเอาไว้อยู่บ้านบ่ได้เหี้ยนนักว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับอืมเนี่ยก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่ที่ให้ข้อมูลนะครับเนาะ
จ้าจ้า
ครับสาธุสาธุปู่
จ้าเจริญเจริญ
เอฟ ซี ครับ อันนี้คือปู่เพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อ่า มื้อวันอ่าปู่สิเอาแล้วพ่อไสวสิมาหาปู่ให้ปู่เอาก่อนนะครับ นี่คือศาลาหลังนี้นะครับเนาะเพิ่นเอาไม้ตัดเอาไม้ค้อนมาทิ่มไว้นี่ครับค้อนคนผูกคอตายนะครับ เอฟ ซี ครับ คือกุฏิหลังนี้ครับ เอฟ ซี ครับอ่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปพ่อไสวพารวยนะครับ ปู่ชูปล่อยให้แล้วครับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้ยุติไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ